จวดค่ะ จี๊ดจ๊าดค่ะ ฮ้อนหลายจนปวดหัวพี่น้อง จะอะไรล่ะทีนี้มาสิ Yai ต้อยนะคะ ได้องุ่นมานะคะ องุ่นกำลังเป็นลูกกำลังเปรี้ยวดีๆนะคะ อยากแซ่บๆจวดๆแก้ปวดหัวนี่แหละค่ะ มาค่ะมา นัวค่ะ นัวนัวเปรี้ยวหวานจี๊ดจ๊าดค่ะ แซ่บๆสวัสดีค่ะ วันนี้ Yai ต้อยได้หยังค่ะ ปวดหัวฮ้อนหลาย จี๊ดจ๊าดจวดจ๊าดกับ Yai ต้อยมากค่ะคุณค่ะ องุ่นองุ่นองุ่นดิบไหมจ้ามันเป็นพวงๆอยู่ Yai ต้อยอยากแนวแซ่บๆมันบ่มีปวดหัวฮ้อนๆก็เลยเอามาล้างผ่าผ่าเม็ดก็บ่ออกค่ะสิเคี่ยวถึงเม็ดเนี่ยล่ะมันจังสิได้สารต้านอนุมูลอิสระ <laughs> พูดแล้วน้ำปลาร้าที่ Yai ต้อยเฮ็ดพี่น้องค่ะเฮ็ดง่ายๆ ง่ำแบบออกหวานนัวน้ำปลาร้าติดเค็มเปรี้ยวกับองุ่นพี่น้องค่ะมาจวดแก้ปวดหัวสั้นๆง่ายๆจวดๆน้ำลายแตกสวดๆมาอืมอืมส่วงบ่ <laughs> การห่อนคักจ้ะสมในใจจ้ะอืมลิเลียหลุดค่ะคุณค่ะมันสม <laughs> แล้วบางไหนจ้ะอืมอืม <laughs> จิมดบ่ค่ะคุณค่ะเสียงดังจะว่าจะต่อยเด้อจี๊ดจ๊าดขนาดน้ำลายแตกน้ำบ่จ้ะอืมซื่นหมอกกรอบค่ะพี่น้องอืมโอ้ยซื่นปวดหัวส่วงเลยพี่น้องวะเลยพักบ่บาทนะหืม ลิ้นเรือลึดยำบ่ได้มันส้ม อืม น้ำปลาร้านัวอีหลีพี่น้อง อ่า อืม อืม คักขนาด อืม อ่า โอ้ยบ่ไหวพี่น้อง ส้มแซ่บคักแต่ส้ม จวดจาดน้ำลายแตกซ้ำนี่เนาะพี่น้อง สามีมาแอบเบิ่ง <laughs> หัวเราะ อืม อืม สรุปวันนี้ Yai ต้อยก็กินไม่หมดนะคะท่านผู้ชม แต่ก็ขอ confirm ว่าอร่อยจริงๆค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนัว confirm นะคะ ก็แซ่บจวดจ้าดจิ๊ดจ๊าดวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ เจอกันคลิปหน้าค่ะ